บทสวดสรรเสริญหลวงปู่ค่ะ ก้มกราบมนัสน้อม วรจอมวิชาจารย์ นบองค์พระทรงญาณ ชินบุตรชิโนดม เอกสงฆ์พระนามจันทสโร วิสุทธิสม ทวยเทพมนุษย์พรหม อภิวันทนาการ ท่านหวังวิมุตติพ้น ชนะกลพญามาร มุ่งสุดนฤพาน อาทิยานพระนำชัย พลีชีพถวายสัตย์ มุนีนาถ ณ เพ็ญใส หยุดนิ่งสนิทใน หฤทัย ณ กลางกาย ดวงธรรมสว่างล้ำ พหุธรรมกายพราย เห็นสุดตลอดสาย วรกายวิเศษสรร วิชชาพระฌานเฉียว มานะเดียวผจญมาร ปราบสิ้นกิเลสราญ อภิบาลมหาชน รู้แจ้งกระจ่างจิน พระทวินจะรวมพล หยุดนิ่งรู้มรรคผล อนุสนพระต้นทัน ยอมตายมิยอมแพ้ มานะแน่มิแปรผัน กรำศึกทุกคืนวัน สละพลันอุทิศพลี ใจท่านมิหวั่นไหว จะขยายพระสารสี สร้างพระและคนดี คุณมีตลอดชน ด้วยเดชะสรรเสริญ สู่เจริญพิพัฒน์พ้น ขอพรพระมงคล เทพมุนีพิชิตมาร อวยชัยมาลายโศก นิรโรคลุภัยพาน สบสุขเกษมสันต์ ธนจักรพัฒน์มี รู้แจ้งพระธรรมา รู้วิชาพระชินสีห์ เปี่ยมบุญบารมี สุขสันต์นิรันดร์กาล สาธุค่ะ